ชายสาม
อืมครับ
คนละปีเป็นผู้หญิง คนที่สองเป็นผู้ชายอยู่ของพ่อนี่
บ้าน
คนที่สามเป็นผู้ชาย คนที่สี่ เป็นผู้หญิง ที่ห้าเป็นผู้หญิง
เกิด
ที่สี่ที่สองผู้ชาย ที่ห้า ผู้หญิง ยังอยู่ยังมีชีวิต
มีชีวิตอยู่หมดเลยไหม
อายุ83 83
อืม
ยังอยู่ทั้งหมดใช่ไหมปู่
ไปแล้วไปสามแล้ว
พอไปสามคนแล้วเสียไปสามแล้ว
ไปสาม เสียไปสาม
ยังอยู่อีก
ปู่คน จังหวัดนครสวรรค์นี่แต่อยู่อำเภออันไหนฮะ
อำเภอพยุหคีรี
พ
พยุหคีรี
ยุหะ
บ้านสะทะเล
บ้านสัตว์ทะเล
หมู่ที่7ตำบลย่านมัสซีอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์
ครับแล้วตอนเด็กๆเนี่ยซนไหมดื้อไหมฮะคุณพ่อคุณแม่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าปู่ดื้อไหม
ไม่เคยดื้อนะ ไม่ เป็นนักเที่ยว
ข้อมูลที่เป็น